ให้พูดภาษาไทยต่อมาเมืองไทยครั้งนี้จะพูดภาษาไทยว่าอะไรครับ
อืม สวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ผมผมชื่อคยอนครัช รักนะครัช
เดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าเข้าหาสื่อมวลชน
잠시만요. 우리 여기 기자분들이 많이 찍고 싶어 하시는데 한 번만 다시 해 주시겠어요?
ให้คุณคิยอนได้พูดหน่อยมาครั้งนี้สำเนียงเปลี่ยนไปครัช
이번에 태국어 아주 잘하시는데 한 번만 더 부탁드릴게요.
สวัสดีครับ ผมชื่อคยอนครัช รักนะครัช ขอบคุณครับ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยครัชเดเอาตอนนี้นะก็ก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะ